สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแก้งานให้ เอฟ ซี นะครับ ก็ เอฟ ซี ขับรถจะไปต่างจังหวัดพอดีนะครับ ก็เลยผ่านมาให้ผมแก้งาน ก็ผมประกอบให้ฟรีๆนะครับ ที่เห็นอยู่ในคลิปที่ลงไปหลายๆแท่นน่ะ ถ้าเป็นของ เอฟ ซี นะผมไม่เคยเก็บตังค์ใครนะครับ ถึงผมจะซื้ออะไหล่มาประกอบ ผมก็ไม่ได้บวกค่าอะไหล่เพิ่มนะ ผมซื้อมาเท่าไหน ผมก็ส่งบิลส่งแคปรูปของที่ผมซื้อออนไลน์มาให้ให้ เอฟ ซี นะว่าผมซื้อของมาเท่าไหร่นะครับ ผมไม่เคยบวกนะครับผมแค่ขอถ่าย ถ่ายลงคลิปนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปได้จากโฆษณาจาก YouTube นะครับ ว่าเป็นรายได้ของผม คือผมไม่ได้คิดสตังค์อะไรครับ เดี๋ยว บางท่านนะครับ จะส่งมาก็จะถามผมตลอดครับว่าคิดค่าประกอบเท่าไหร่ครับ คือผมทำให้ฟรีๆนะครับ ถ้าคิดว่าคุ้มกับค่าส่งมาแล้วก็ส่งกลับก็ก็ส่งมาครับ ผมจะประกอบให้นะครับ อย่างนี้ก็เอามาแก้งานนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะ ก็ F เอฟ ซี ก็ อ่าเอาแตงโมมาฝากนะ เพราะว่า เอฟ ซี เขาขายแตงโม ก็เดี๋ยวเข้าไปดูตอนที่ เอฟ ซี เอามาให้ตรงหน้าบ้านนะครับ ทำเลยทำมาเลย เดี๋ยวเอาไปลงคลิปนะครับ
นี่เลยครับ
<laughs> ไม่เอาหน้าเราไปถ่ายนะเราเอาเฉพาะเสียงให้เห็นรถถอยถอยมาไม่เอาทะเบียนแล้วออกหมดตัดออกหมด ผมหลับไงผมตื่นตั้งแต่ตีสามแล้วไง ผมไปเอาของไปลงที่ร้านมาไง
อ๋อ
กลับมาก็มานอนก่อน ใช่แท่นที่ที่ที่เราคุยกันในเฟซใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ผมบัตรกีเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ เอาแล้ว เมื่อคืนใช่ไหมที่ที่ที่ผมให้พี่แก้แล้วพี่ยกโมดูลออกมาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อผมก็คุยหลายเจ้าไม่รู้เจ้าไหนเจ้าไหนสับสน ไม่ไม่ไม่ได้พี่
มันคือผมลองเช็คเสียงกับอ่าตัวที่ว่าผมถอดออกมันเสียงลักษณะเดียวกันเลยนะดังเหมือนกันนะครับ แต่ผมยังไม่กล้าที่ว่าจะลองแบบว่า
อ๋อยังไม่กล้าใส่กับหม้อแปลงลูกใหญ่
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ผมลองไอ้ลูกเล็กอะ
อ๋อโอเคครับ
เขาไปดูก็ได้
โอเค นี่นะวันนี้ เอฟ ซี เอาแอมมาให้หนึ่งแท่น อันนี้เป็นแอมยี่ห้อนะ แต่ว่าไส้ในถูกแปลงเป็นแอมประกอบเรียบร้อยแล้ว อ่านให้เจ้าของแท่นเปิดให้ชมหน่อยว่าเป็นอะไรบ้างอธิบาย อ่า อันนี้บอร์ดไดนี่ซื้อมาจากร้านนะร้านที่คุยไว้แอมเฟดใช่ไหม
แอมเฟดบ้านหม้อครับ
แอมเฟด ของบ้านหม้อ
ของแอมเฟดบ้านหม้อ
โอ้กล่องกล่องสูงโอ้พัดลมสวยเลยอ่ะพัดลมสวย
อันนี้อันนี้ซื้อมาใหม่ สี่ตัวครับ
อ่าสวยสวยสวยพัดลมสี่นิ้วใช่ไหม
ครับ มันจะเข้ารูพอดี
อ่า
เบื้องต้นคือ ตัวนี้ยกชุด ตัวนี้ก็นั่นใหม่คาปาใหม่
อ๋ออันนี้
หม้อหม้อแปลงใหม่
อันนี้ใช่ไหมเมื่อคืนที่ถอดออกมา
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ไอไอไอตอนแรกที่ที่ลองเป็นอะไรเปิด
คือ
เปิดแล้วมัน ลองกับดอกสิบสองนิ้ว
ใช่ครับ
เปิดดังปกตินะ
ครับ
เปิดเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
อ่า <laughs> ใช่ครับ
อ่าแล้วยังไงต่อ
แล้วทีนี้ผมมาลองกับดอกสิบห้ามันมันไม่ดัง
ครับ ไม่ดังเลย
ไม่มีเสียง
แล้วที่พี่บอกว่าฟิลฟิลขาด
แล้วเราพอเร่งปุ๊บ ฟิวตัวนี้ ฟิวด้านหลังฟิวไฟเข้าสองร้อยยี่สิบตัด
ตัด เออแปลกดีนะ มันก็ไม่น่ามีอะไรนอกจากจะเป็น ที อาร์ เสียแต่เมื่อวานให้พี่ถอดเช็คพี่ก็พ
ใช่ครับพี่บอก
ี่เช็คแล้วมันมันมันไม่เสียใช่ไหม เออแปลกดี โอเคเดี๋ยวผมไอ้นี่ให้แต่ว่าผมใช้เวลาว่างทำแล้วก็อัดคลิปไปด้วยช้าหน่อย
ครับ เบื้องต้นนี้ผมใช่ครับไอ้เบื้องต้น
ไม่รีบนะ
volume ผมเปลี่ยนแล้ว
อ่าครับ
ของใหม่เหมือนกันครับเพิ่งเปลี่ยนมาในชุดเดียวนี้นะผมไปซื้อร้านเดียวกัน
อ่า เพราะว่าถ้าผมทำผมก็ต้องไล่ test เริ่มแรกแต่ใหม่หมดเลยไงเพราะว่าผมก็ยังต้องมาหาสาเหตุเลยพี่
อืม ครับ
ไอไอไอที่เมื่อเมื่อคืนนี้พี่บอกว่าพี่ลองแล้วผมนอนหลับไปดังใช่ไหม
ดังครับ
เปิดเพลงนะ
ดังครับเมื่อเช้านี้ผมก็ยังลองเลย แต่มันแต่มันเสียงมันค่อยอันเนี้ย
อ้าวดัง เสียงมันแหบๆใช่ไหม
เสียงมันแบบหลีๆเร่งเหมือนเร่งไม่ขึ้นนะครับ
แหบ งงอ่ะ
<laughs> ทุกอย่างเหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยวพิงไปก่อนก็ได้
ครับ
อ่ะฟัง อันนี้มือใหม่เนาะสายฟงสายไฟไม่เป็นไร
อันนี้ผมอันนี้ผมไม่ดึงออกครับพี่
อ่ามือใหม่เป็นเหมือนกันหมดอย่างนี้แหละเวลาเห็นส่งรูปมาแต่ละท่านละท่านนะอย่างนี้แหละสายไฟระยงระยางไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเก็บให้ใหม่ให้สวย
มัน ครับ คือผมจะให้พี่เดินให้ใหม่ไปเลย
ๆอ่า
ครับ
แต่กี้นี้พี่บอกว่าอะไรนะเอาไปทดลองกับอะไรนะ
ผมเปรียบเทียบกับไอ้ชุดโมดูลของเก่ามันนะครับของตัวนี้เลย ของโรงงานเลยครับลักษณะเสียงก็ออกมาเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
ชุดเหมือนกันนะครับ
แต่ตัวนั้นยังใช้ได้
ใช้ได้ครับที่ผมถอดก็เป็นชุดเป็นยวงแบบนี้เหมือนกันแล้วผมก็ลองมาเปรียบเทียบต่อไฟจ้ำไฟเหมือนกัน แล้วก็ลองมือแตะก็ดังเหมือนกันแตะ
ครับ
แล้วก็เวลาเปิดเสียงเสียบจากเอ่อมิก
ครับ
มันจะเสียงออกแหบๆทั้ง ทั้งตัวตัวที่ถอดออกกับตัวนี้เหมือนกัน แต่พี่ลองเช็คดู <laughs> ผมผมก็ยังไม่กล้าแบบว่า
อ๋อ
กลัวแบบว่ากลัวจะมันจะลามไปเยอะ
อ๋อ
ครับ แต่ถ้ามันมีอะไรเสียพี่บอกผมได้ครับ
ครับผมถึงจะ balance
อืม
อันนี้มันน่าจะขับได้แค่ประมาณข้างพันสองร้อยวัตต์อะถ้าถ้าถ้าเอาไปทำนะส่วนใหญ่จะทำแท่นพันสองร้อยวัตต์
ครับเอสิบแปดค่าละดอกได้ไหม
สิบแปดข้างละดอกโอ้ยเหลือเหลือ
เหลือใช่ไหมครับ
เหลือเหลือแต่ถ้าใส่ใส่สองไม่อิ่มละเพราะว่ามี
อืม
เอฟ ซี เอาแท่นพันสองร้อยวัตต์ไปขับอ่าสิบแปด ข้างเดียวอ่ะได้พอพอเสียบดอกที่สองปุ๊บเบสหาย นี่นะหน้ากล่องมันแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูกล่องนิดนึง นี่โมดูลผมออกนี่นะ เนี่ย เอ็ม เค ซี นี่นะอันนี้ไฟ Protect นะ สองอันเห็น เอฟ ซี บอกว่าเป็นไฟ Protect มาจากโรงงานนะครับไม่รู้ว่าเป็น นี่ครับนี่เป็น volume นะ แล้วก็เป็นไฟวิ่งไม่รู้วิ่งแบบหยดน้ำหรือ แบบ dot นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขยับแป๊บนึง อ่านี่ครับข้างหลังเป็นแบบนี้นะ เอฟ ซี ว่าซื้อนานแล้ว นะ speakon ใน เอฟ ซี คงน่าจะเจาะใส่แปลงเอานะครับ ของเดิมน่าจะมีแค่แถบลำโพงนะ เนี่ย น่าน่าจะมีแค่ ตัวดำแดงเนี่ย เนี่ยนี่ เอฟ ซี แปลงใส่แล้วก็ แจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวเมียนะครับเนี่ย เอฟ ซี ก็เจาะแปลงใส่นะของเดิมน่าจะเป็นแค่ตัวนี้นะ กับตัวนี้ นี่นะแปลงใส่นะทับตัวหนังสืออยู่นี่นะ นะครับ นี่ก็เจาะใส่เนี่ยทับลายเส้นอยู่นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก่อนอื่นก็เดี๋ยว เช็คดูโมดูลก่อนนะครับอันนี้ผมเช็คเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้รอย เอฟ ซี เขา บัดกรีออกเมื่อคืนนะครับก็เลยย้ำเข้าไปนะครับ เมื่อเมื่อคืนผมให้อ่ารอยรอยขากลางออกนะครับแล้วก็ อากระเบื้องแล้วก็ลองวัดดูก็ไม่มีอะไรเสียนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test เลยนะ ส่วนไฟใช้ test นะผมใช้ไฟชุดเล็กเหมือนเดิมนะไฟผมใช้ชุด ยี่สิบสี่โวลต์นะ บิดแล้วก็ได้อยู่ที่สามสิบสี่โวลต์ ผมจะไฟชุดเล็กแล้วก็ผ่านหลอดโหลดก่อนนะ นี่นะมาเสียบผ่านหลอดโหลดก่อน แล้วก็สัญญาณเสียงนะครับเดี๋ยวเราเอาโทรศัพท์เลยนะ สัญญาณเพลง ก็ อ่านี่นะครับ ไฟลบนะครับ พอดีขั้ว ขั้วลบนะครับ เอฟ ซี ทำเป็นสีเหลืองไว้นะ มันมันเสียบไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะต่อ อ่าลบลบผมเอาสีดำนะ ใช้หนีบเอาเลยนะครับ ลบก็เอามาเข้าลบนะครับ จริงๆถ้าเป็น step ผมนะผมจะใช้เป็นสีสีสีดำนะแต่ เอฟ ซี ได้ทำเป็นสีเหลือง ก็บวกบวกสีแดง ไฟบวกสีแดงนะครับ แต่ เอฟ ซี ได้เอาบวกมาทำอ่าเป็นขา อี อี ไว้นะครับ แต่ว่าไฟบวก ไฟบวก เอฟ ซี ได้เอาสีสีเขียวนะ นะครับ อาจจะดูงงๆนิดนึงถ้าเกิดคนใช้โค้ดสีมาตลอดนะจะดูงงนิดนึงส่วนกาวนะกาวผมจะใช้เป็นสีเขียวนะตาม step ผมนะ ไฟกาวก็เอามาเข้าเข้ากาวเนี่ยนะครับ กาว เห็นไหมเดี๋ยวเอาใกล้ๆหน่อยก็ได้ อ๋อซะสูงเลย เมื่อกี้กลัวไม่เห็นหม้อแปลงนะครับ นี่นะกาว กาวนี่นะครับ อ่าอันนี้ V ลบหนึ่งเก้าสี่สาม อันนี้ V บวกนะครับห้าสองศูนย์ศูนย์อยู่ใต้นี้นะ อ่ากาวกาวก็คือนี่ครับ จี เอ็น ดี นะ จี เอ็น ดี ก็เสียบ จี เอ็น ดี ส่วนลำโพง ผมใช้ดอกหกนิ้วนะเหมือนเดิมนะ ลำโพงก็ฝั่งบวก ฝั่งบวกก็มาเข้าเอานะแต่ว่าเอาเข้าได้ไหมเอาเข้าไม่ได้ครับเป็นรอยตะกั่วนะครับเดี๋ยวผมเอา เอาสีเหลืองแล้วกัน ต่อนะครับ อ่า จะได้นี่ได้สีเหลืองก็มาหนีบที่เอานะ ลำโพงบวก ส่วนอันนี้เป็นสายลบนะครับมาเทียบกับกาวนะ เทียบกับกาวก็ก็คือเส้นเส้นสีเขียวนี่แหละเดี๋ยวว่าผมมีสีเขียวเส้นหนึ่ง เดี๋ยวนะ อ่าอันนี้คือขั้วลำโพงนะแล้วก็เอามาเข้านี่แล้วกันครับ เดี๋ยวแยกกันไปคนคนละเส้นเลยนะหนีบเอากับอ่าชุดจ่ายไฟหลักเลยนะ ต่อเสร็จปุ๊บ อ่าเดี๋ยวให้ดูมุมสูงดีกว่าครับจะได้เห็นทุกอย่างนะครับ ก็มีหลอดโหลดนะ หลอดโหลดแล้วก็ดอกหกนิ้ว พอเราต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เปิดสวิตช์นะครับอันนี้ผมผมเสียบแล้วนะหลอดเดี๋ยวเปิดสวิตช์ อ่าเห็นไหมครับไฟแดงแล้วจะดับไปจริงๆผมมีหลอดร้อยวัตต์นะแต่ผมหาหลอดร้อยวัตต์ไม่เจอนะเพราะว่าเมื่อตอนปีใหม่ผมเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้เด็กๆนอนนะครับสี่คนนะครับก็เลย หาหลอดไฟไม่เจอก็ไม่รู้เอาไปวางไว้ตรงไหนเดี๋ยวเอาหลอดสี่สิบวัตต์ลองก่อน นี่นะ อ่า ตรงนี้ก็จะมีสัญญาณ input นี่สัญญาณที่ขาเข้านะ อ่าเห็นไหมครับเห็นดอกลำโพงนะ อ่าทำงานแล้วครับเนี่ยเห็นไหม ไฟก็จะโหลดตามนะครับเพราะว่ามันดึงกระแสไฟนะมันจะดึงจากนี่นะ อย่างเงี้ย อ่าดังนะครับตัวนี้ไม่เสียนะ ผมคิดว่าไม่เสียนะเดี๋ยว เปิดเพลงเลยดีกว่า อ่าเดี๋ยวผมปิดก่อนครับเดี๋ยวผมต่อสัญญาณนี้แป๊บนึง อ่าอันนี้ผมหนีบนะ สัญญาณ input ขาเข้านะเดี๋ยวนะ เนี่ยมันมีมีบวกมีลบนะเราใช้โทรศัพท์ต่อโดยโดยตรงเลยอะ ต่อเป็นโมโนต่อฝั่งไหนก็ได้นะตอนเราทดลอง จะหนีบเอาฝั่ง อันนี้ไม่รู้อันไหนบวกไหนลบนะหนีบสลับได้เลยยังไงมันก็ดังนะครับ นะ อ่าผมต่อเพลงแล้วนะเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์นะผ่านรอโหลดอยู่นะครับ ปึ๊บอ่าครับไฟกระพริบแป๊บหนึ่งนะ อ่าดังนะครับ เร่งนะ เปิดหลอดหลอดนะครับ นะครับเร่งแรงหลอดก็แดงตามนะ ก็สรุปว่าดังนะครับเดี๋ยวผมจะถอดหลอดโหลดนะเอาไปต่อตรงเลยนะ ปึ๊บนี่นะครับเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กเลยนะ อ่า นะหม้อแปลงแดงแล้วนะลองเปิด ก็โอเคสรุปแล้วโมดูลลูกนี้ไม่ได้เสียนะเดี๋ยวผมจะลองอีกลูกนึงนะ ก็นี่นะครับโมดูลมีสองลูกนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมย้าย อ่า มานี่เลยครับเอาเข้าเอานะครับ เก้าสี่สามลบนี่นะครับเข้านี่เลยนะครับ แล้วก็ไฟบวก ไฟบวกเข้าบวกแล้วก็กาวนะครับกาวเข้ากาว อ่าแล้วก็ สายสัญญาณนะครับ อ่าอันนี้ของลูกนี้นะ อ่าเดี๋ยวผ่านหลอดโหลดนิดนึงนะครับเผื่อผิดพลาดทางเทคนิค อ่า ดังนะครับไม่มีไม่มีเสียงครับ ถอดนะ ก็สรุปแล้วไม่มีอะไรเสียนะครับ นี่นะครับ ไม่มีอะไรเสียเลยนะครับ เทสแล้วก็ใช้ได้ปกติครับเดี๋ยว ต้องมา ไล่ดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเก็บสายไฟให้ใหม่นะ อาจจะมีเกิดการผิดพลาดอะไรตรงไหนนิดนึงก็ได้นะครับแต่ว่า คงจะ จะต้องเก็บใหม่หมดครับผมต้องมานั่นดูใหม่หมดครับเดี๋ยวประกอบไปแบบนี้เลยเดี๋ยวมีปัญหานะครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตเลอแล้วก็เดี๋ยวไล่น่าจะเป็น อีก อี พี หนึ่งหรือเปล่านะครับเดี๋ยวนะครับ ก็หม้อแปลงสเปคนี้นะครับอ่า ปกติจะเอามาใส่แท่น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะ แท่น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ก็ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย ก็จะเป็นแค่หกคู่นะครับ หกคู่แต่ว่า เอฟ ซี เขาใส่มา หก เจ็ด แปด ก็เป็นแปด แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สอง สิบหก หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ที่ข้างละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ข้างละแปดร้อย วัตต์ ผมไม่ทราบนะครับว่าหม้อแปลงลูกนี้มีกำลังขับถึง ข้างละแปดร้อยวัตต์ที่กี่โอห์มครับหรืออาจจะไม่ถึงนะครับเพราะว่าหม้อแปลงลูกมันเล็กนะครับว่าที่เคย ใส่น่าจะอยู่ที่อันนี้ผมไม่มั่นใจนะเดี๋ยวผมจะ อ่าเทสให้เสร็จเดี๋ยวผมจะวัดกำลังวัตต์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเขียนหัวข้อว่าแก้งานให้ เอฟ ซี ก่อนครับเพราะผมยังไม่รู้กำลังวัตต์ที่แท้จริงนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ